ไอ้แค่ติดเฟซ
ไม่มีกาว
เฮ้ยโอเวอร์ไซส์
ไม่เป็นคนเดียว เล่นเป็นคนเดียว
แล้วตอนเช้าถึงขายได้เพราะตอนเย็นเขามาเรียนหมดเริ่ม การประกอบของพระมหาราชาเนี่ยในการคนเป็นช้างตัวสีดำ น่ากลัวน่ากลัวช้างปีศาจ
ก็ช้างที่เขาเปิดให้ฟังนะเปิดให้ดูนะครับผมหาดถีวรรณคดีขึ้นชื่อ เรื่องลือพระเครื่องรุ่งเรืองเกษตรกรรม ศูนย์นักประวัติศาสตร์แหล่งป่าสี
โอ้ยหล่นควายดีนะวะ มึงเหยียบให้มันดึงถูกเลย ปีนสะพานขาดก้าวขาไป มึงจะข้ามได้ยังไงแล้ว โดดเลยเนี่ย จะตก จะตกโผล่ของ ออกมา คานเข้ามา เอาละ แล้วลุกขึ้นด้วย มองขวา
สวัสดีนะครับ ก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
แม่ครับผมออกทีวีแล้ว
ไม่ทราบว่ามาจากญี่ปุ่นแล้วเพี้ยนไปหรือเปล่าครับ <laughs> ก็ยินดีรับสู่รายการ BCC ควายไทย ไม่ใช่ <laughs> รายการ BCC ทัวร์นะครับ วันนี้เราได้มา โอ้
เสียบไม้เหรอ
ตายแล้ว มีควายเยอะจังเลยแถวนี้ไม่ใช่ ตอนนี้เรามาถึงที่ศูนย์อนุรักษ์ควายไทยนะครับ ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เมื่อกี้เราเพิ่งได้ดูควายแสดงไงนะครับ ก็สุดยอดมากครับควายที่นี่
ควายที่นี่สุดยอดมากเลย
ทำไมครับ ผมไม่ที่โรงเรียนก็มีหลายตัวแล้วครับ สังเกตจากหญ้าของเราหายไปทุกๆวันนะครับ เนื่องจาก โดน ควายเหยียบไม่ใช่โดน ไม่เกี่ยวครับ เราเข้าเรื่องตอนนี้กำลังจะไปไหนครับ
500ดีอะเหอะดิ
เราจะไปไหนนะครับเนี่ย เรากำลังจะไปแปลงสาธิตสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ติ
มีจะพูดไหมครับ
สวัสดีครับ สันติครับ
โอเคขอดูนะครับทางโน้นครับทางโน้นควายยืนเรียงแถวครับดูครับขนาดควายยังยืนเป็นแถวแล้วครับคิดดูครับเราซื้อของที่โรงอาหารเรายืนเป็นแถวไหมครับ โอ้โห ยืนครับเราก็ยืนเป็นแถวนะครับ บรรยากาศที่นี่ร่มรื่นมากครับอากาศดีครับวันนี้ฝนเกือบตกครับแต่ไม่ตกนะครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครับ
คือแต่ละคนแล้วบอกว่ามีซิกแพคกันหมดเลย
สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับวันนี้เรา สังเกตว่าเรายืนบนพื้นแห่งความยากลำบากนะครับ หนทางที่ขรุขระนะครับย่อมมาถึง ความสำเร็จอะไร ยิ่งใหญ่ครับไม่ใช่นะครับ ที่ครับผมกำลังยืนอยู่บนคันนานะครับคันนาของแปลงนาสาธิตนะครับมองทางด้านซ้ายนะครับของกล้องนะครับจะเห็นเขาเพิ่งขึ้นจากการดำนาเมื่อกี้นี้ พอมีตัวแทนไม่กี่บางคนนะไป ไถนาด้วยนะครับ
เนี่ยที่ใกล้แปลงนา
โอเคตอนนี้เราจะเดินกลับกันดีกว่าครับ
นะครับ
โทษนะครับ
กำลังซ่อมอยู่
โทษครับโทษครับต้องอาศัยความเชี่ยวชาญนิดนึงนะฮะ
พี่ต่ายครับให้น้องสตาฟพาไปล้างตัวฝั่งด้านขวา
สุดยอดครับวันนี้เราได้มา <laughs> ดูการสาธิตครับเดินไปก็หอบไปนะครับ เป็นความสามารถพิเศษมากต้องเดินถอยหลังบนคันนานะครับ ดีครับดีครับ
จริงๆแล้วมันไม่มีทั้งแว่นทั้งปลอกแขนค่ะ
อาจารย์น่าจะ
แล้วตรวจสอบสัมภาระของตัวเองให้เรียบร้อยนะคะกระเป๋าให้มีของมีค่าสำคัญอะไรก็ไม่ต้องเอาลงไป ตอนนี้เอาลงไปใส่กระเพาะก็พอนะคะมากแล้วที่ตกลงกันไว้เข้าไปแล้วต้องทำยังไงคะ
โต๊ะนี้ครับคันที่หนึ่งมาตีโต๊ะนี้คันที่สองตีโต๊ะต่อไปนะครับเรียงลงไปก่อนนะครับ คันพี่เพชรเข้ามาเลยครับคันพี่เพชรเข้ามา เรียงเลยนะครับคันที่หนึ่งคันที่สองคันที่สามคันพี่เพชรเลี้ยวขวาเข้ามาครับคันพี่เพชรเลี้ยวขวาเข้ามา โต๊ะนี้ของท่านอาจารย์ครับผมโต๊ะละ10ท่านนะครับบางโต๊ะยังว่างอยู่เลยคันที่หนึ่งครับคันที่หนึ่งที่ยังว่างอยู่นะครับ คันที่หนึ่งเด็กๆโต๊ะในครับโต๊ะนั้นครับยังว่างอยู่เลยครับ โต๊ะละ10คนครับเด็กๆไม่นั่งเบียดกันที่นั่งเราจัดเอาเพศของตัวเอง
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องอาหาร
โต๊ะนั่งโต๊ะละ 10คน
พัชระนะครับ อาหารก็ค่อนข้างน่ารับประทานนะครับ
ช่วงระหว่างนี้อย่าเพิ่งทาน
มีปลาครับปลา
ครับรอ
อะไรอะ ปลาสามรสครับ ก็แสดงว่าต้องมีรถสามคันใช่ป่ะครับ เออมันมีแค่คันมันไม่มีรถสักคันเลย โอเคไม่ขำไม่เป็นไร แล้วก็น้ำดื่มตาช้างครับ นี่ ยำ
สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ บรรยากาศข้างล่างเสียงดังนี่นะสังเกตว่าตอนนี้นะครับบรรยากาศของผมนะครับจะแตกต่างกับเมื่อกี้โดยสิ้นเชิงเลยนะครับ เมื่อกี้เราอยู่บนคันนาครับตอนนี้เราอยู่บนคันหลังครับอ้าวไม่ใช่ อยู่ในโรงแรมครับโรงแรมพัชระนะฮะ วันนี้ครับเราได้กินอาหารครับดูครับโต๊ะครับปลา อะไรครับลาบหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแล้วก็ แกงเขียวหวานโหน่ากินไหมครับสุดยอดนะครับ ดีกว่าครับไม่จำได้ไปค่ายคลิปเต้นะครับนินทาให้ฟังนะครับ หน้าแบบโรงแรมนะครับกินข้าวกล่องครับ โอเคตอนนี้ เดี๋ยวเราค่อยมาเจอใหม่ครับช่วงนี้พักสักครู่ก่อนครับ
ในนามของนักเรียนและครูอาจารย์โรงเรียนกรุงเทพ christian วิทยาลัย ขอขอบพระคุณพี่เกียงนักพานิช เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรีและศิษย์เก่า BC รุ่น38สำหรับการประสานงานการมาทัศนศึกษาในวันนี้ และขอขอบพระคุณนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรีสำหรับการจัดเลี้ยงอาหารในมื้อกลางวันนี้ ต่อไปขอเรียนเชิญครูจันจิราและครูจิราพรขึ้นมอบของที่ระลึกครับ
อาจารย์สวัสดีครับ เชิญ
ทำไมกินข้าวแล้วตัวเท่าเดิมอ่ะ
ผิดด้านครับด้าน
เอาผิดด้านเหรอ เจ็บต้องตรงกลางใช่ไหมคะทำไมคนนี้กินข้าวแล้วตัวเท่าเดิมอะคะกินเข้าไปแล้วก็ตัวเท่านี้ตอนอยู่โรงเรียนก็ตัวเท่านี้มาที่นี่กินข้าวก็ตัวเท่านี้ อ่ะเอาคืนให้
สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางออกจาก ห้องอาหารนะครับ
เสื้อหลุดยัดเสื้อเลย
เสื้อหลุดสุดเท่ครับ
มีหน้าละเสื้อหลุดถึงได้ไม่โต อุ้ย <laughs> ไม่พูดอะไรกำลังจะเดินทางไปที่ไหนต่อนะไปบึงฉวากนะคะ แล้วก็ ทำงานคอมพิวเตอร์ด้วยนะจ๊ะ
มีคันไหนที่ยังมีแบบผัดเหลือบ้างไหมคะ น้องๆ โรงเรียน christian น่ารักมากเลยค่ะ ไอพี่ไม่ได้พูดอะไรเลย อะไรนะคะ เป็นธรรมดาของคนสวยและใจดี
สวัสดีครับ ตอนนี้เราเดินทางอยู่บนรถทัวร์นะครับ ต่อไปนี้เราจะเดินทางไปยังบึงฉวากนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ที่แสดงพันธุ์สัตว์น้ำมากมายนะครับ ประมาณสัก 30 นาทีครับ เราจะถึงสู่บึงฉวากครับ โอเคครับ 30 นาทีบวกอีก 30 นาทีนะครับ ยังพูดไม่เสร็จ โอเคใจเย็นๆครับ ซึ่งมันมีพันธุ์สัตว์น้ำมากมายครับ อาทิเช่น เสือ สิงห์ สิงโต สิงชัย นงนุช แจ็คยอมแจ็คยอมแพ้แจ็คยอมแจ็คยอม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 โอเคครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ เราอยู่ระหว่างทางที่จะเดินทางไปบึงฉวากครับ บริเวณซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นต้นไม้อะครับ ซึ่งต้นไม้จะมีลักษณะเป็นสีเขียวครับ ส่วนเสาไฟบริเวณตรงนี้นะครับ ที่มีหลาย ๆ ต้นเนี่ยจะมีลักษณะเป็นสีเทาเป็นแท่ง ๆ นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นทางถนนนะครับ สังเกตให้ดีนะครับ จะเป็นถนนที่ลาดยาวไปเรื่อย ๆ เลยครับ ส่วนตรงนี้ครับเป็นโรงงานอะไรสักอย่างครับ ผมก็ไม่ทราบเช่นเดียวกัน โอเคครับ พอเรามาดูฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้เนี่ยคือนายณภัทรเนตรประชานะครับ โฟกัสเขาหน่อยครับ เขาเป็น มีฉายาว่านกนะครับ สวัสดีกล้องหน่อยครับ นะครับ บริเวณนี้จะเป็น ส่วนแสดงพันธุ์สัตว์น้ำนะครับ ซึ่งขณะนี้เราอยู่บริเวณทางเข้าครับ เราต้องรอ รถคันอื่นให้ครบก่อนนะครับ เราถึงจะเข้าไปได้ครับ กูเป็นพิธีกร
สัมภาษณ์
มาที่นี่เรารู้สึกยังไงครับ
รู้สึกดีมากครับผม และสนุกมากเลยครับโอ้โห
ฮัลโหล สวัสดี
ประเทศแอดมินกล้องหลบ
ครับนี่ก็คือบรรยากาศของบึงฉวากนะครับ สวัสดีครับ
หนึ่งสอง
นึกอะไรคะ
แล้วครับแล้วครับพระสองครับได้ยินไหมครับนินนาฏ อะไร สวัสดีครับ วันนี้ครับเรามาอยู่ที่บึงฉวากครับ จังหวัดสุพรรณบุรีครับ วันนี้เราจะเข้าไปดู
ดูฉลาก
ดูอะไรนะ ดูปลาน้ำจืดครับ มันจะเป็นอุโมงค์ใช่ไหมครับ ระยะทางประมาณ 8.5 เมตรครับ ตอนนี้เรากำลังรวมตัวกันอยู่นะครับ ไม่ใช่เหรอ 8.5 เมตร
ใช่ค่ะ ใช่ด้านในมันจะมีอุโมงค์สัตว์ปลาน้ำจืดประมาณ 8.5 เมตร แล้วก็จะมีตู้ปลาประมาณ 7 ตู้ ปลาน้ำจืด มีปลาที่สำคัญก็มีปลากระโห้ปลาม้านะคะ แล้วก็เป็นปลาน้ำจืดสายพันธุ์ไทยประมาณ 50 สายพันธุ์ตามนั้นนะคะ
เอาละครับ ตอนนี้ก็เพื่อนๆเรากำลังจะมาครบแล้วนะครับ ทางนู้นครับ ก็ รีบๆมาครับ เราจะเข้าไปในอุโมงค์แล้วนะครับ ป่ะ
ยืนหน้าทางเข้านะครับ ยืนหน้าทางเข้านะครับ เดินเข้าไปเรื่อยๆเดินเข้านะครับ
เทพาเริ่ม เป็นปลาเทพาเริมค่ะ ดูรู้ได้ไงดูจากเห็นไหมคะ
เอาคู่ตัวนี้
เป็นปลาเทพาหรือปลาเริมนะคะ อันนี้เป็นลิงถ่ายคู่กับปลา น้องๆตามมา
นี่ครับนี่คือปลาหมอเลิมนะครับชื่อสามัญคือ red bud parrot นะครับปลาหมอเลิมคือปลานกแก้วที่ถูกตัดครีบ ทางหางออกนะครับ ทำให้ตัวรูปร่างเหมือนหัวใจนะครับ จึงได้ชื่อตามลักษณะดังกล่าวเป็นปลาถูกผสมระหว่าง เฮ้ย ปลาหมอนะครับตอนนี้ครับเรามาพบกับปลาประหลาดครับปลาประหลาดครับ เป็นปลาที่อาศัยอยู่ใต้น้ำครับมีลักษณะเหมือนมนุษย์นะครับอาศัยได้โดยถังออกซิเจนนะครับมีแว่นประดาน้ำด้วยนะครับเขาโบกมือทักทายกับเราได้นะครับมันคือปลา ประหลาดครับเรายังไม่ทราบว่ามันชื่ออะไรครับชื่อทางวิทยาศาสตร์ก็ยังไม่มีครับ อาศัยได้โดยถังออกซิเจน ปลาคาดว่าจะมี5 นิ้วนะครับ อาศัยได้โดยถังออกซิเจนครับไม่สามารถเอาออกซิเจนจากในน้ำมาได้ครับไปขัดต่อเลยครับพี่ นี่ขัดพื้นต่อเลยแล้วขัดพื้นต่อเลยขัดพื้นต่อเลยแล้ว ขัดพื้นต่อขัดพื้นต่อ
ฝึกนานนะว่าจะสามารถดำน้ำ
<laughs>
เฮ้ยเข้ามาดิ